นี่มะม่วงอกล่อง อันนี้ขนุน ขนุนเพาะเม็ด
หลวงพ่อเพชร
นี่ล่ะ
ต้น อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ ต้นงิ้ว โอ้โหโคตรเจ็บเลย
เอา ซ้อมปีนดู
ไม่ได้เพราะเป็นคนไม่ได้มีความคิดด้านนั้น
อย่างคัก
อุ้ยไม่ได้ขนาดมีเสื้อผ้าแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเสื้อผ้ามันจะขนาดไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวอกลองไปเอ๊ะไปดูอกลองตัวนั้นดู
ต้นไหน
ตัวนี้ดูไปไปยืนวัดความสูง
มันก็สูงแล้วมึงแข่งกันก็กล้วยนะ
สูงขนาดไหน เอ๊ะนี่สูงร้อยแปดสิบแล้วใช่ไหม
ห้วยลอยเจ็ดสิบก็พอละอย่าให้เยอะอะไร
<laughs> เอาแถมให้เนาะ
ไม่ต้องแถมหรอก
นายแบบสูงร้อยเก้าสิบ
จะไปหาโกงของเขา
ลบ <laughs> ลบเท่าไหร่ดี
ลงไปยี่สิบเซน
<laughs> มะม่วงนี้น่าจะ น่าจะกี่เม็ดแหละ
สามเมตร
โอ้ ไม่ถึงหรอกวะอ่ะ
เอาจะไม่ถึงได้ไงฉันร้อยเจ็ดสิบเนาะฉันสองคนยืนก็จะไม่ถึงนี่เนาะ
นี่ โซนนี้เป็นมะม่วงอกล่องเนาะ มะม่วงอกล่อง อ่ากล้วยนี่เป็นพี่เลี้ยงแต่ว่ากล้วยได้เอาออกแหละเพราะว่า เป็นโรค เพราะว่าเขา
ก็ เราตอนเราปลูกน่ะเราปลูกแบบว่าให้เป็นพี่เลี้ยงไงเราก็เลยปลูกปลูกเยอะเกินเนี่ยแล้วก็เราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเขาก็เลยเป็นพายก็เลยตั้งต้นใหม่ด้วยการตัด
อืม อืมโซนนี้อกล่อง อุ้ยเรามีมะม่วงอะไรนี่มีตลับนาค มีอะไรมั่งแม่ลูกดุก
สำหรับหน้าแม่ลูกดกแล้วก็อะไรอะ น้ำดอกไม้สามฤดู
มัน มันขุนสี
มันสูงสีเอ๊ะมีอื่นด้วย
เขียวใหญ่
ตัวใหญ่ก็มี
มันขุนสี
เอามาปลูกใหม่ก็มี มีมันขุนสีมี
มหาชนก
ทองดำ
แล้วก็
นู่นมหาชนกอยู่ด้านหลังนี่
เขาเรียกอะไรบรรลาด
เป็นบ้านลาดนี่
เพชรบรรลาด
นะเขียวใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นสองต้นนั่นแหละเขียวใหญ่นะ แถวเนี้ยเรียบเลย
เพชรด้านลาด อะไรอีกมันเยอะ แทบทุกพันเลยเนาะ
หลายสายพันธุ์เนี่ย อันไหนที่เขาว่าอร่อยอร่อยเองก็มาปลูก
คือมีมะม่วงพันธุ์อะไรก็ซื้อมาปลูกหมด นี่คือโซนสวนมะม่วง สวนมะม่วงณสวนร่มโพธิ์ร่มไทร อันนี้อะไร ส่วน
อันนี้แก้วขมิ้น
อ๋อแก้วขมิ้นเนี่ย แก้วขมิ้นเราก็มีเยอะเนาะ
แก้วขมิ้นมันปนๆกับแม่ลูกดก เพราะมันเปรี้ยวเหมือนกัน
เขาไปยืนดูยืนใต้ใกล้ใต้ต้นมันอะ
สูง
อ่าสูงแล้ว ให้มหาชนก มี มีปลูกใหม่ด้วยมะม่วง อันนี้มะม่วง
แม่ลูกดก
แม่ลูกดก
อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้อร่อยเนี่ย ตัวนี้เป็นพวก พวกหนองแซงพวกมะม่วงมันพวกกินมันนะพวกเนี้ย
หนองแซงมะม่วงกินมัน
อืมแล้วก็พวกขุนศรีพวกนี้แหละ แม่ลูกดกมันมันออกนอกฤดูด้วยนะมาดูจ้ะ
เดือนนี้เดือนกรกฎา
ก็ได้ก็ได้
แต่มีมะม่วงออกด้วย นอกฤดู โชว์หน่อย โชว์ผลงานหน่อยนอกฤดู
ลูกใหญ่แล้วก็มี
อืมไปดูลูกใหญ่ดู
อ่าดูดก
ทำไมมีหน่อด้วย
ก็ไม่รู้คือกัน
เหมือนมะม่วงแรดเลย
เหมือนอยู่แต่ไม่ใช่ดอก เป็นแม่ลูกดก
นี่คือสวนมะม่วงนะคะสวนร่มโพธิ์ร่มไทร
กล้วยนี่ไม่ได้ปลูกใหม่นะเนี่ยเห็นเป็นล้อมแหลมล้อมแหลมเงี้ย
ทำไมล่ะหน่อมันเดิม
หน่อเดิมเนี่ยแหละเดี๋ยวเราก็คัดเอา
ใบเขาเป็นไรไม่รู้เนาะไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะเนี่ย
มันก็เป็นงอกใหม่ แมงกินด้วยเพราะเราไม่ได้ใช้เคมีเราปลูกอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
มะม่วง สวนร่มโพธิ์ร่มไทร เอาลงไปยืนใกล้ๆต้นดูสูงขนาดไหน นี่มะม่วงอะไร
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น สูงเยอะแล้วเนาะ
นี่แหละ
อ่า มีกี่แถวฮะ
แก้วขมิ้นมีสองแถว
แล้วตรง
อันนี้เอามาปลูกใหม่ขุนศรี
ขุนศรีปลูกใหม่